อย่าไปซีเรียสโอ้มีปริศนามาเว้ยเป็น feature ของ ในธรรมดาก็มี อุ้ยเออ๋อได้เอมาสวยสวยเกินเลยเพราะของอร่อยอร่อยทั้งนั้นนะไม่ว่าจะเป็นหนวดกุ้งยักษ์นะปลาแซลมอนอย่างนี้ปลาทูน่าแต่ตอนนี้เข้า scatter แล้วโอ้ไหลกันไปแบบต่อเนื่องโอ้โหกู้มาแบบนี้ และ ไหลกันมาโอ้อย่าบอกว่าจะเข้า scatter งั้นหนอพอมันเลยไปแล้วนะโอ้โหเข้า scatter จนได้นะ อ๋อสวัสดีนะอยู่กับในช่องเฮียชัยแรมโบ้นะอยู่กับโย โยโอริโอปั่นคนเดียวคนนี้นี่เองนะ วันนี้ เพิ่งไปกินซูชิมาก็เลยอยากจะมาลองกินซูชิใน PG ดูกับงบ100ไม้8บาทนะทุกคนนะ อ้าวดูซิว่าวันนี้จะหมูหรือจ่า เล่นเพื่อความสนุกเพื่อความสนานอย่าไปลอกเลียนแบบเด็ดขาดนะทุกคนนะย้ำอีกทีว่าอย่าลอกเลียนแบบเด็ดขาดไปลุยกันดีกว่า แหม่ ลุงโทโบลุงน่าจะทำซูชิอร่อยอร่อยเนาะหรือไม่ก็ทำซูชิปริศนามาเยอะๆโอ้ยสุดยอดไปเลยแหม่แซลมอนนึกว่าจะมาแบบสุดยอดโอ้เกมนี้สุดยอดไปก็คือมันน่ากินนะแต่ละอย่างเนี่ยไม่อยากเล่นแต่อยากจะกลับไปกินซูชิต่อโอ้ยเขาปั่นวาซาบิมาโอ้ไหลกันไปแบบต่อเนื่องโอ้โหกู้มาแบบนี้ และ ไหลกันมาโอ้อย่าบอกว่าจะเข้า scatter งั้นหนอพอมันเลยไปแล้วนะโอ้โห เข้า scatter จนได้นะ แหมเอาเรื่องเหมือนกันละเกม นี้โอ้โหจะอะไรมันจะสุดขนาดนี้นะ แม่ ไหลมาแล้วก็เปลี่ยนโอ้โห เอาเปลี่ยนต่อไปขอให้มันแตกคูณ4ไปแล้วโอ้โหปลาหมึกแม่งโคตรสวยโคตรงามโอ้โหมาปั๊บโอ้ยช็อตนี้แตกเฮ้ยอันนี้สวยอันนี้สวยแล้วก็น่ากินด้วยนะซูชิ มาปั๊บ มาปริศนาคูณ10เข้าไปแล้วนะอุ้ยเอาเบ็ดเสร็จดูซิได้เท่าไหร่ 76 บาทก็ยังดี นะ อย่าไปซีเรียสโอ้มีปริศนามาเว้ยเป็น feature ของ ในธรรมดาก็มี อุ้ยเออ๋อได้เอมาสวยสวย แล้วไหลมาโอ้โห กุ้งคนละโยชน์กันเลยล่ะปลาหมึกไม้มา มันไม่มีเว้ยปลาหมึกสักนิดนึงโอเคถือว่าใช้ได้ใช้ได้นะ โอ้ย ลุ้นมาโอ้วายเงี้ยช็อตนี้สวยแตกสวยจ้าแม่ง มาอีกแล้วซูชิปริศนามาแค่แถบเดียวได้คูณ2ก็ยังดีแหละวะแต่ก็มันไม่แตกนะ ซูชิอยากจะแตก คาปากเหลือเกินเลยเพราะของอร่อยอร่อยทั้งนั้นนะไม่ว่าจะเป็นหนวดกุ้งยักษ์นะปลาแซลมอนอย่างนี้ปลาทูน่าแต่ตอนนี้เข้า scatter แล้ว โอ้ การันตี scatter โดยโทโม นะ โอ้ย ไหลกันไปแบบต่อเนื่อง ต่อเนื่องเลยต่อเนื่อง วายมาเปลี่ยนปั๊บโอ้โหช็อตนี้สวยงาม ช็อตนี้สวยงาม มาแล้วหูแล้วมีตัว up ขึ้นนะเลื่อนขึ้นแน่นอนช็อตนี้นะ ต้องเลื่อนขึ้นไปแน่นอนโอ้โห วายมา นึกว่าจะแตกแล้วคูณ10เข้าไปขอแตกอีกสักนิดนึงโอ้โหคูณ10ช็อตนี้ ว่าอะไรจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้คูณ12ขอแตกนิดนึง อันสุดท้ายก็จริงก็ขอแตกอีกนิดนึงนะสุดท้ายโอ้โห มีกุ้งมาคูณ14โอ้โห รางวัลรวมดูซิได้เท่าไหร่217เลยนะโอ้ยอะไรมันจะสุดขนาดนั้น เอาอีกสักนิดมาเผื่ออยากเข้า scatter นะเผื่อเข้า scatter เฮ้ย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 อย่าบอกว่าจะเข้าวะเนาะโอ้โห นิดเดียว นะ ยังไงก็ตามก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะในช่องเฮียชัยแลมโบนะกับผมอยู่ โยโย่โอริโอปั่นขวัญใจทุกคน อย่าลืมกดติดตามมาด้วย ไม่ต้อง เศร้านะเพราะว่าเฮียชัยจะกลับมาเดือนหน้าอย่างแน่นอนนะทุกคนนะ แล้วสำหรับวันนี้นะกดติดตามด้วยกดแชร์กันด้วยเนาะใครมีเฟซบุ๊กกดแชร์กันด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วทุกคน อยากให้ทุกคนเบาซ่าไปกินซูชิก่อนเนาะไปแล้วย่า